เรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ครับ เป็นวันจันทร์ที่แสนธรรมดาของเดือนพฤษภาคม ปี 2568 นี้ แต่สำหรับหลวงปู่ศิลา วันนี้กลับมีความหมายพิเศษ เมื่อท่านได้ตัดสินใจทำสิ่งที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงการบริจาคธรรมดา แต่เบื้องลึกแล้วกลับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น ท่านได้มอบเงินบริจาคจำนวน 2,017,860 บาท และข้าวสารจำนวน 1,500 กิโลกรัม ให้กับกองทัพภาคที่ 2 โดยมีพลโทบุญศิลป์ พาดกลาง แม่ทัพภาค 2 เป็นผู้รับมอบ ณ กองบัญชาการค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานคือคำพูดของหลวงปู่ศิลาในวันนั้น เงิน2 ล้านบาทนี้อยู่กับอาตมาไปก็คงไม่ได้ใช้ หลวงปู่ขอมอบให้ทหารทุกนายเพื่อปกป้องประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลเพื่อดูแลอธิปไตยอันเป็นที่รัก เงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากหากเทียบกับการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แต่หลวงปู่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจอยู่แนวชายแดน คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนการให้กำลังใจทั่วไป แต่เมื่อมองย้อนกลับไปกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในคำพูดของหลวงปู่ศิลาคือประโยคนี้ครับ หวังว่าเงินจำนวนนี้และข้าวสารจำนวน 1,500 กระสอบ จะสามารถสร้างขวัญและกำลังใจไม่มากก็น้อยให้กับทหารผู้กล้าของเรา คำว่าทหารผู้กล้าและการเน้นย้ำถึงขวัญและกำลังใจในช่วงเวลานั้นดูเหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าทหารไทยกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญ เพียงแค่2 วันเท่านั้นครับ หลังจากที่หลวงปู่ศิลามอบเงินและข้าวสาร เหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาก็เกิดขึ้น โดยมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิต1 นายที่บริเวณชายแดนช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี สาเหตุของความขัดแย้งเกิดจากการที่ทหารกัมพูชาขุดคูเรตยาว 650 เมตร จากต้นสันตะบันถึง3แยกราว ซึ่งเป็นการละเมิด MOU 43 เป็นครั้งที่2 หลังจากที่เคยมีการเจรจาให้ถอนกำลังออกไปก่อนหน้านี้แล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะตึงเครียดมาอย่างต่อเนื่องด้วยการยั่วยุด้วยความตั้งใจของทหารกัมพูชาโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทโบราณตามแนวชายแดนล่าสุดกองทัพภาคที่2ได้มีการพูดคุยกับทหารกัมพูชาเพื่อลดการเผชิญหน้าและป้องกันการปะทะโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกและช่องอ่านม้าจังหวัดอุบลราชธานี สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาน่าทึ่งคือความแม่นยำของการเตรียมพร้อมล่วงหน้าการที่ท่านมอบเงินและข้าวสารให้กับกองทัพภาคที่2เพียง2วันก่อนเหตุการณ์ปะทะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบังเอิญคำพูดของท่านที่ว่าเหมือนหลวงปู่ศิลารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ชายแดนหรือท่านอาจนิมิตเห็นเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาปะทะประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของผู้ที่มีต่อญาณอย่างรู้ของท่าน หลวงปู่ศิลาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเงินที่มอบให้จะนำไปใช้ในการจัดสร้างที่พักในฐานที่มั่นของกองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนจัดซื้ออุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศจัดหาเครื่องมือต่างๆภายในฐานปฏิบัติการเพื่ออำนวยและความสะดวกให้กับทหาร การวางแผนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพรวมของความต้องการในอนาคตอย่างชัดเจนเรื่องราวของหลวงปู่ศิลาสอนให้เราเห็นว่าความสำคัญการเตรียมพร้อมการที่ท่านมอบทรัพยากรล่วงหน้าแสดงให้เห็นถึงหลักคิดที่ว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไข